พูดถึงเรื่องความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณ
ครับ
ที่พม่าเราเคยได้ยินคำว่านัต
เป็นคนนี่แหละ
ครับ
แต่ว่ามีแบบอำนาจมีพลังที่คนส่วนใหญ่ยอมรับ
อ่าฮะ
ครับ ตอนที่เขามีชีวิตก็เป็นคนแบบนี้ก็มี
ครับ
เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้มีอำนาจ แต่ว่าเป็นเชื้อสายที่แบบว่าเกี่ยวข้องอะไรกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะอ๋อ
อ่าฮะ
ก็คือพูดได้ว่าเป็นวิญญาณหรือว่าผี
ครับ ใช่
ของบุคคล
สำคัญ
สำคัญ
ใช่
ถ้าเทียบบ้านเราจะเป็นอย่างแบบเช่นนะคะนเรศวร
ที่ กษัตริย์บางท่าน
กษัตริย์บางท่าน
อ่าฮะ
หรือเชื้อพระวงศ์บางท่านที่มีผลงานในเรื่องของการเมืองในเรื่องของศาสนา
ใช่ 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 ใช่
อย่างนัดโกจีจอยเนี่ย เป็นเชื้อพระวงศ์ก็ว่าได้ขี่ม้าชอบกินเหล้ามึนเมาอะไรแบบเนี้ย
ลืมเล่า อย่างโบโบนันยีก็เป็นนัตปะ
นัดก็เป็นนัดเหมือนกัน
อ่า
ยังเทพทันใจเนี่ย
ก็เป็นนัต
ก็นัด
เป็นนัดเหมือนกันบบูจีอ่ะก็เป็นนัด แต่ว่าก็ทีนี้เขาจะเริ่มแบ่งละ
ค่ะ
แบ่งชนชั้น อันนี้เราต้องไปแบบว่าดูอีกที
ค่ะ
นัดอย่างโบโบจีนี่แบบตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วนะ
ค่ะ
อ่าฮะ อันนี้ก็แบบจะระดับสูงละ
อืม
เราลองลงมา มีอยู่37นัด
โอ
อ่ะข้างใน37ข้างนอก37อะไรแบบเนี้ยลูกพี่ไปพม่า ลูกพี่เคยสังเกตไหมตรงมุมบ้านเนี่ยจะมีแบบคล้ายๆศาลแล้วเขาเอาไปห้อยไว้ที่ว่ามุมบ้านอ่ะ แล้วทีนี้
อ่าเคยเคย
ที่จะมีผ้าแดงปิดกั้นไว้
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอันนั้นก็จะเป็นนักนัดเหมือนกัน เขาจะเรียกว่ามินมหากีดีมินมหากีดีก็คือว่าเอาไว้แบบว่าเฝ้าบ้าน
นัดเหรอ นัดอะไร
ส่วนมากถ้าเป็นคนในเมืองในพม่าส่วนมากจะมี
ต้องเป็นม่านแดงเท่านั้น
ม่านแดง
ม่านดำไม่ได้
ตอนเช้าเปิดปึ๊บตอนเย็นก็ปิดแป๊ะ
อ่าถ้าไม่ได้ปิดเหรอคืนนั้น
เขาไม่สามารถแบบว่าทนต่อแสงไฟได้เขาตายโหง
อ๋อ ฮะ
โดนไฟเผาตาย
คือยังไงวะ
ก็อันนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกแหละ
เอานัดผีตายโหงมาอยู่ในบ้าน
ใช่
อ่ะเราต่อเลย
บะแล้ว
<laughs>